ของจริงๆแท้ๆบีบมาแบบนี้เลย ไส้เต็มๆแน่นๆอย่างนี้เลย อื้อหือถั่วฟักไข่ครับ เดี๋ยวหมอเอกจะชิมดูนะ ทุกคน อืม อืม อร่อยไม่แพ้กล่องใหญ่ คือมันเข้ากันมากอะถั่วไส้ถั่วใช่ปะมันจะมีความนุ่มเนาะแล้วก็มาเจอกับความหวานของไส้ฟักอะทุกคน แต่มันไม่ได้หวานจนเลี่ยนนะแล้วมันมาตัดกับไข่เค็มอะ เออแบบอร่อยจริงอะแล้วแบบมันขนาดแบบพอดีคำอะขออีกคำหนึ่งนะ อืมอืมนี่วางไว้ก่อน อันที่สองผ่านไปนะ อันสุดท้าย นี่